อรุณสวัสดิ์ครับผมอรุณสวัสดิ์สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะวันนี้ผมพามาชมนะครับผม กล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่ดอกสีสดสัน สีสดสวยนะครับผม สีบานเย็นเลยนะครับผมชมพูพิงค์เลยนะครับผมเอื้องแปรงสีฟันนะครับผมชื่อน่ารักรูปดอกเขาก็น่ารักเหมือนแปรงสีฟันเห็นไหมครับ กำลังออกดอกเลยเอื้องแปรงสีฟันเป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผม เวลาออกดอกจะทิ้งใบทั้งหมดเหมือนตายอย่างเงี้ยครับผมเห็นไหมเหมือนเขาจะตาย แต่พอเขาเวลานี้เขาก็จะออกดอกที่ปลายมาสวยมากดอกสีสันสดใสนะครับผมสุดสวยอันนี้ดอกออกยังไม่เต็มที่นะครับผมพามาชมกระถางเล็กที่ออกก่อนกระถางใหญ่ก็กำลังจะออก นะครับผม เรื่องแปรงสีฟันถือเป็นไม้ป่านะครับผมทางภาคอีสานใต้หรือภาคใต้นะครับผม ที่ค่อนข้างทนแดดมาก นะครับผม ทนแดดสุดๆครับผมตัวนี้ เรามีจัดจำหน่ายนะครับผมเอื้องแปรงสีฟันกับกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมใครที่สนใจอยากเลี้ยงกล้วยไม้ป่า นะครับผมทักแชท add ไลน์โทรมาหาเราสอบถามเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสอบถามวิธีปลูกสอบถามราคาสอบถามปุ๋ยสอบถามอย่างอื่นได้นะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ เอื้องแปรงสีฟันนี่ตอนนี้เขากำลังทิ้งใบเพื่อแต่งออกเพื่อออกดอกนะครับผมแล้วก็จะแตกยอดใหม่พอออกดอกเสร็จก็เขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับผม กล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมและอัตลักษณ์พิเศษคือเขาจะออกดอกแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมไม่มีกล้วยไม้ป่า ชนิดไหนออกดอกตลอดปีนะครับผมนอกจากไม้ปั่นตานะครับผม อันนี้เอื้องแปรงสีฟันนะสวยมากสีสันสดใสครับผม เนี่ยครับอันนี้ช่อเล็ก แต่ก็สวย ไม้ป่าที่บ้านของใครออกดอกบ้างแล้วส่งดอกมาอวดกันบ้างนะครับผม เนี่ยครับพามาชมตอนจิบกาแฟยามเช้านะครับผมเอื้องแปรงสีฟันน่ารักทนแดดครับ ทนแดดมากๆเอื้องแปรงสีฟันช่วงนี้ไม้จะทิ้งใบไม้เบาครับ ถ้าซื้อก็คุ้มนะฮะช่วงนี้แล้วก็ออกดอกกันแล้วก็เขาแตกยอดใหม่หน้าฝนนี้ พามาชม สามสี่ อย่างวันนี้ออกดอกครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจากช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับยังไงกดคนละไลค์ให้ผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับใครอยากเอฟสินค้าหรือว่าซื้อกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆไปปลูกนะครับผมเราผมลงคลิปตลอดขายจริงส่งจริงครับ ขอบคุณทุกท่านที่เอฟสินค้าเราไปนะขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมกดไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ